เอาละฮะ อยู่กับผมtongamech Channel นะครับผมและเราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม โอ้ คุณย่า คุณย่าครับ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาตื่นแล้วครับ คุณย่าครับ คุณย่า คุณย่า ยังไม่ตื่นเหล่าน้ำมูกย้อยเลย คุณย่า ค้นหาคุกกี้ของคุณย่า ว้า ห้องใต้หลังคา ล็อกครับผม ฉันต้องไปที่ใดและทำอย่างใด ทางที่เราต้องหาคุกกี้ได้ นั่นก็คือห้องครัว ล็อก เปิดไม่ได้ ทางนี้ ทางเดียวสินะ เปิดได้ นี่คือห้องครัว เก็บคุกกี้มาแล้ว
Oh, no!
วิ่ง ใจเย็นนะครับคุณย่า ใจเย็น ค้นหากุญแจห้องใต้หลังคาแล้วไปที่ห้องใต้หลังคา
Coming to get you.
ว้า คุณย่าใจเย็น ค้นหากุญแจ ใจเย็นนะคุณย่า ใจเย็น กุญแจอยู่ไหน อยู่ไหน
Come here, you!
อ๋อ อยู่นี่ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ผมไปแล้ว
Here's Granny!
คุณย่าครับ ใจเย็น มาทางนี้ ไป
I've lost my glasses!
มาเลยครับคุณย่า ใจเย็นแล้วครับไปแล้วผมไปแล้ว
Where are my glasses?
ผมไม่ตั้งใจจะขโมย ผมแค่หิว
Here's Granny!
ไปแล้วครับคุณย่า
What?
ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ตามมาไหม ไหนสิ ครับ แวะไปดูหน่อย
Give me the cookies back!
ว้า
What?
คุณย่า จะมาหลับตรงนี้ไม่ได้นะคุณย่าครับ
Give me the cookies back!
แต่อีกว้า
What?
คุณย่า ผมไปจริงแหละ ไม่อยู่หรอก อุ้ย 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 เกือบแล้ว ไปแล้วครับ คุณย่าครับ เอ้ย ไม่เป็นไรนะคุณย่า คุณย่านอนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องตามผมมา ปึ๊บ ชวบ เปิดประตู โอ้โห คุณย่าครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาครับ คุณย่าครับ ทำไมคุณย่าต้องทำร้ายหลานตัวเองอย่างนี้ ไปเลย แวบ อุ้ย ไหน เสียงอยู่ไหน ได้ยินแต่เสียง อย่าบอกนะ วาย ย่า ใจเย็น
Give me them cookies back.
ว้า คุณย่า ซ้าย
Granny's coming to get you.
ขวา ลบ คุณย่า ผมสัญญาผมจะเป็นเด็กดี คุณย่า คุณย่าครับ คุณย่าวิว ไปแล้ว ไปก่อนแล้วครับ คุณย่าครับ เลย ชวบชวบไม่มี โอเค ไป โอ้ยมึน ขึ้นไปเลย ไกลได้วะอ๋อถึงแล้ว อุ้ย คุณย่า ผมไม่ใช่หลานคนแรกของคุณย่าใช่ไหม ที่อะไรเห็นผ่านแวบๆอุ้ย เอาแล้ว อย่า ว้า ทางตัน ขวา ซ้าย ซ้ายขวา ขวา บันได ไปแล้ว บ๊ายบาย ขึ้นมาเจอปุ๊บเจอคุณย่าต่อ ใช่ไหม
Give me them cookies back.
เข้าไม่ได้
I've lost my glasses.
มาคุณย่า มาคุณย่า
I got my glasses.
ใจเย็นนะคุณย่า มา ตามผมมา
Here's Granny.
เดี๋ยวนี้ ไป แล้ว
Granny's coming to get you.
ไปแล้ว ใจเย็นนะคุณย่า ใจเย็น นั่นแหละ หลับอยู่ตรงนั้นไป ชวบ ถึงไหมนี่ โอเค ไม่ถึง เอาใหม่ ถึงแล้ว อะ อะไรอ่ะ เราต้องแข่งกับใคร อ๋อ
Here we go!
โอเค ไปทางนี้ โอเค ปั๊บ ปั๊บ มีขับรถด้วย โอเค ชแวนวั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 นแมน ไปเลย เว้ย สิ่งเกิน ไป เลยถึงเฮ้ย โอ้ ช้าๆใจเย็นใจเย็น งั้น ถึงแล้ว โอเคหยุด ขับไปต่อก็ไม่ได้เหรอ แต่แวดแต่แวด มีเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้เสียงอะไร โอเค อุ้ย เกือบ แล้วดีนะหันมาทัน ลงมา วาย เกือบ ไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อาวุธพร้อมขนาดนี้ไม่ต้องสืบกันเลยครับท่านผู้ชม นั่นไง แต่นี่ เสียงอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย เอาไปเลยคุณย่าคุกกี้ เสียงอยู่ไหนอุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่ได้มาคนเดียวมากันครบนี่เลยไปเลยคุณย่าเอาไปกิน ไปเลย ย่าเยอะไปแล้วคุณย่า เอาไปกิน หมดยังหมดยังหมดเถอะนั่นแหละ และแล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย ห้องส่วนตัวใช่หรือเปล่า จวด ห้องส่วนตัว จบแล้ว และแล้วเราก็รอดพ้นจากคุณย่า ของเรา โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือนขึ้นนะครับผมสำหรับ part นี้ บ๊ายบาย